เอาเปิดภาพมาก็พาชมร่องหินแตกสวยงาม บุกร่องหินแตก เดินป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา บุกร่องหินแตกสวยงาม พาชมร่องหินแตกพี่น้อง พุ่นงามบ่ หินสวย หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา บุกร่องหินแตก สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยหินสวย พาชมหินสวยร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา บุกร่องหินแตก หินสวยงามธรรมชาติโอ้ธรรมชาติงาม พายางร่องหินแตกพี่น้องนะ หินแตกหินสวยงามบ่พี่น้องงามบ่นะหินแตก งามบ่ งามคอมเมนต์มาก พาชมร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา หินแตกหินสวยงามเอามึงเอาพูดนะ หินแตก หินแตกหินสวยงาม หินแตกหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา บุกร่องหินแตก อ่าพายังเข้าไปเบิ่ง หินแตก หินแตกงาม เอาข้าก็ใหม่ออกไป ต้นใหม่เนี่ย หินแตกหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา บุกร่องหินแตกไปนะ พาชมร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่งามบ่ ร่องหินแตกสวยงาม อ้าว อ้าวหินแตกหินแตก โอ้ งามแท้ ใครไม่ได้ดูก็ ดูวิดีโอเอาดูวิดีโอ ร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา อ๋อทักทายทุกท่าน พาชมร่องหินแตก พาชมร่องหินแตกสวยงาม อ๋อลงมาทางพี่ไป บนหินแตกหินสวยงาม ช่องทะลุมิติ หินแตกหินสวยงาม อ๋อข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง สวยงามสวยงาม หินแตกหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร